สำหรับการทดลองนี้นะครับที่ได้เห็นน้องๆลองทำดูนะครับมันจะเหมือนกับว่าแสงเนี่ยมันมีการสะท้อนกลับเข้ามาในตัวกลางเดิมนะครับก็คือตัวของน้ำนั่นเองเนาะนะครับมีความสวยงามมากนะครับที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดูหลักการที่เกิดขึ้นเนาะนะครับถ้าเราเคยเรียนทฤษฎีเราจะจำได้คุณครูเคยบอกแล้วว่าแสงเนี่ยมันจะเดินทางเป็นเส้นตรงเนาะแต่เมื่อใดก็ตามแสงมันเดินทางผ่านตัวกลางนะครับอย่างเช่นในการทดลองนี้มีทั้งน้ำแล้วก็มีอากาศด้วยนะครับและความหนาแน่นของน้ำและอากาศมันก็ไม่เท่ากันด้วยเนาะมันก็สามารถทำให้เกิดการหักเหได้นะครับถ้าเป็นมุมที่เหมาะสมนะครับแต่ในการทดลองนี้มันจะเป็นมุมที่มีการเอียงมากกว่าปกตินั่นเองนะครับพอมีการเอียงเกิดขึ้นมากกว่าปกติปุ๊บนะครับ มันจะทำให้เกิดการสะท้อนกลับนะครับการสะท้อนกลับในหลักการทางฟิสิกส์เนี่ยเขาจะเรียกว่าการสะท้อนกลับหมดนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วการหักเหกับการสะท้อนกลับหมดมันต่างกันไงที่จริงแล้วมันมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่ามุมวิกฤต มุมวิกฤตเนี่ยจะเป็นมุมที่ตัดสินเลยว่ามันจะเกิดการหักเหหรือเกิดการสะท้อนกลับหมดแต่น้องๆต้องอย่าลืมว่าการสะท้อนกลับหมดเนี่ยมันจะต้องเกิดจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากไปตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยเท่านั้นนะครับอย่างเช่นในการทดลองนี้เนี่ยจะเป็นการเดินทางของแสงผ่านน้ำไปอากาศนะครับหรือบางทีอาจจะเกิดจากแก้วไปอากาศก็จะสามารถเกิดการสะท้อนกลับหมดในลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในชีวิตประจำวันของน้องๆเนี่ยอาจจะเจอการใช้ประโยชน์ของหลักการการสะท้อนกลับหมดได้นะครับอย่างเช่นที่บ้านเราเนี่ยเวลาเราติดอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะเดี๋ยวนี้เราอาจจะเห็นว่า อินเทอร์เน็ตเขาจะมีการโฆษณาบอกว่ามีการใช้ใยแก้วนำแสงหรือว่าเป็น optic fiber fiber optic อะไรลักษณะแบบนี้เนาะนะครับเขาซึ่งมันจะใช้หลักการการสะท้อนกลับหมดของแสงนี่เองนะครับเพื่อทำให้เกิดการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็มีความเสถียรมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจการทดลองที่สนุกแบบนี้นะครับก็มาพบกับพี่ๆทีมงานนะครับที่ห้องแลบของอพวชได้เลยนะครับมีความสนุกรอน้องๆอยู่มากมายที่ห้องแลบของอพวชนั่นเองนะครับ